กราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง FC ทุกท่านวันนี้พอเที่ยงได้เดินทางมาอำเภอกันทรลงจังหวัดศรีสะเกษเนาะครับผมมาติดตามตัวเลขกับคุณพ่อชาลีครั้งหนึ่งนี่พอเที่ยงมาทายใหม่ๆเขา2 งวด 3 งวดซ้อนครับผม แต่ว่าหลังจากนั้นมากก็ห่างหายไปบ้างมันก็เป็นเรื่องธรรมดาเนาะครับเนาะความฝันก็คือความฝันครับผม แต่ว่าบางครั้งก็เขาตรงๆงวดนี้คุณพ่อเพิ่นก็ว่าไปเจอหนองเก่าหนองโบราณครับผมสมัยก่อนเป็นวัดเป็นสิมอยู่หันแต่สมัยของมือบ่มีแล้วแต่หนองยังยั่งอยู่ย่างไปเอาฟืนปรากฏว่าคล้ายๆมีผีหรือคนเป็นคนเป็นผีเป็นผีนี่แหละส่วนหลายย่างน้ำกลนระบอกเลขครับผม3ตัวจะสิเป็นตัวใดนั่นเดี๋ยวพอเที่ยงจะให้พี่ให้น้องไปฟังจากปากคุณพ่อชาลีพร้อมๆกันเนาะครับผมเนาะก่อนไปชมคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องสตาร์ด้าชาแนล V2 ด้วยนะครับสวัสดีครับคุณตาชาลีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับตาชาลีครับสวัสดีครับ
โอ้ช่วงนั้นเนาะบ่าวแอมเนาะ
ครับ
ช่วงมาถ่ายใหม่ๆเนาะเขา3 งวด 4 งวดเนาะโอ
ครับแมน้ครับ
ยมันก็ธรรมดาครับผมท่านผู้ชม มันก็มีจังหวะที่ว่าช่วงหนึ่งมันเข้าเรื่อยๆแม่นบ่บ่าวแอมก็มีจังหวะหลุดแต่ว่างวดนี้คิดว่าน่าจะเข้าแม่นบ่พอน่าจะ
ครับแมน
คิดว่าอยู่คิดว่าอยู่
บ่พลาดแม่นบ่ เพราะว่ามันหลุดมาละ2 งวดเนาะ
สองงวดงวดนี้ก็ได้20ออก23
โอ้
ใกล้ๆอยู่เลย
ใกล้ๆเฉียดๆแล้วบางงวดนี้เด้มันใจ3 ตัวหรือ2 ตัวพองวดนี้
งวดนี้นั่น มันคือออกจากใกล้ๆกับตัวเก่าเนี่ยว่ามันฝันเห็นคนแต่เก่าผู้ไหน
แม่นบ่ ฮะ
คนแต่เก่าแต่ก่อนผู้ไหนเพิ่น
คนโบราณบ่ครับ
คนโบราณคนแต่เก่ามันก็คล้ายๆเบิ่งจังนึงก็คือกับผีหลักบ้าน
ผีรักบ้าน
เออผีหลักบ้าน
โอ้ขออนุญาตก่อนเด้อพ่อมันปิดครับผมไม่ปิดเนาะ
หลักบ้านว่าคือจังเพิ่น คล้ายๆว่าออกว่าย่างน้ำก้นนี่ล่ะ หางบ่แม่นเบิ่งจังนึงคือบ่แม่นผีเบิ่งจังนึงคือผีบาด
เอา เป็นลักษณะจะได้พ่อคือว่าจังซั่น
เออ มันลักษณะบาดมาดซำนึงคือออกคือคนบาดมาดซำนึงคือเป็นผีเป็นสางน้ำก้นไปซั่นนะ
เอาคำว่าลักษณะคือผีนี่สิเป็นลักษณะแนวใดพ่อจังสิแนมว่าเป็นผี
มันเพิ่นก็คนสิหัวงอกหัวขาวๆเนี่ยข้างก็คือมีหนวดมีเข้านะ
เฮาแนมเบิ่งแล้วมันก็หน้าคล้ายๆ
เออมันคือมีหนวดมีเข้านะคล้ายๆบ่เป็นคนนั่นล่ะก็ว่าผีนั่นล่ะ
ครับ
<laughs> แล้วบอกว่า ก็คือญาตินำพร้อมว่า คือญาติเพิ่นผู้นั้นล่ะก็ว่าผีนั่นล่ะ มันก็เป็นน้องรักบ้านน้องเก่าน้องแก่น้องตั้งแต่น้องเข็ดหลงขวงแต่ได้น้องนี่ น้องศักดิ์สิทธิ์ที่เขามากินน้ำกินในสาบานต่อกันผู้ไหน
เว้าให้ฟังแหน่
ครับ
เว้าให้ฟังแหน่พ่อ
บ้านนี้เพิ่น
คัน FC บ่อยากฟังผมก็สิฟังนี่ล่ะผมมัก
บ้านนี้น้องนี่ มันแต่ก่อนแต่เก่ามันเพิ่นว่ากัน วันพระวันพรจังซี่วันศีลวันพรจังซี่มันสิได้ยินเสียงของแต่พ่อแต่แม่เฮาเพิ่นว่าได้ยิน ตั้งแต่รุ่นพ่อใหญ่นี่ยังน้อยๆส่ำหนึ่งพุ่นนะ
ครับ
ได้ยินเสียงของหึ่นหึ่นหึ่นคือมื้อใดวันศีลวันพรน้องนี่เด้แต่ว่า
คือ เพิ่นมีงานมีหยังจังซี่บ่พ่อ
คล้ายๆว่าเพิ่นจำศีลเพิ่นน่ะนะ
อ๋อ
แต่ว่า เพิ่นศักดิ์สิทธิ์แต่ก่อน
อืมครับ
มีแขมีหยังในหนองนะมีแขมีหยัง เพิ่นศักดิ์สิทธิ์กับผู้ใดไป ขากเขี่ยกระเทยน้ำลายไปหยังหยังอยู่ในใกล้ๆนั่น
บ่ได้เลย
ต้องมีอันเป็นไป
ปากบิดปากเบี้ยว
ปากบิดปากบ่ปากบิดปากเบี้ยวแล้วฮอดว่านอนตายพุ่นละ
โอ้เอาถึงชีวิตเนาะบ่าว
น้อง
แข็ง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 
แอมเนาะ
แข็งเนาะ
เหี้ยนแห้งเนาะ
มัน
เฮียน
มันเป็นกุดหู้เพิ่นเป็นกุดเก่า
โอ
น้อง้ศักดิ์ศรีต่อบ้านต่อเมืองแต่ก่อนผู้คนศรีสะเกษอุบลเขาก็เจ้ามาสาบสาบานน้ำบัดน้ำซื้อต่อกันอยู่ น้องนี่
ว่าบอกง่ายๆคล้ายๆจะเป็นวัดเก่าจังซี่บ่ครับมีกุฏิมีหยังจังซี่บ่
มีวัดเก่าอยู่ใกล้ๆอยู่วัดป่าเก่าๆแต่ก่อนพุ่นละ
แต่ว่าสมัยคุมื้อมันก็สิห่างเนาะก็สิเหลือแต่หนองน้ำเนาะ
เพิ่นก็สิหนีเพิ่นก็สิหนีไปคือ
อื
เพิ่นคือโตน่ะ
ม
บานคือจังเพิ่นก็เว้าให้ฟังอยู่หั่ง มันแม่นอยู่บ่ว่ามันคือใกล้ๆกับโตเก่าๆอยู่เรื่อยแท้เนาะว่า
มันเป็นจังไดพอเอาเว้าสู่ FC เพิ่นฟังแหน่
คือเพิ่นผันคล้ายๆคือว่าเพิ่นว่า เก่าๆเก่าๆนี่ล่ะ
9999
เก่าๆนี่บาดนี้ มันมีเก้าเนี่ยเพิ่นว่าซั่นเก้าหยัง พ่อใหญ่เพิ่นคิดว่ามัน09ว่ะ
อืม
เพราะว่าหนองมันก็หนองมันหนองมันม่นนี่เนาะ
อืม
หนองนี่แนวว่าเก้าเก้ามันก็มีหนองพอก็ว่าคือสิหนึ่งบ่ หนองหนึ่งหนองศูนย์มันก็ม่นมันก็จะเป็นศูนย์
19 หรือ09จังซี่บ่พ่อ
ว่างๆนี่ล่ะ19คือ09
เพราะว่าหนองสมัยก่อนเนาะพ่อเนาะ
หนองสมัยก่อนเลยละหนองนั่น
ก็เป็นหนองบ้านหนองหยังแต่เก่ามันสิเป็นกลมได้บ่แอม
ซุมื้อนี่ก็ยังคือเก่ายังรักษาแบบเก่าอยู่พ้นไปไกลบ่ได้
ครับ
คันเขาจำเพิ่นรักบ้านเพิ่นผู้เพิ่นรักษานั่นบ่ พาลงพาก่อนก็ลงบ่ได้เลย
โอ้
น้องนี่มันก็ บอกง่ายๆว่าคนตะเก่าว่าผีเฮ็ดเนาะ
ครับ
ผีเฮ็ดเพิ่นนำมาเฮ็ด มันก็ต้องผิดก็จำเพิ่นก็เอาไปไหม
โอ้ไปเลี้ยงบ่บัดนี้
คัน เพิ่นเอาหมู่เฮาเนี่ยไปไหมก็ทำไปพาเฮ็ดพาผืนกฎพาผืนระเบียบเพิ่นนะ
อืม
ระเบียบรักษาการรักษาของเพิ่น เนาะ
ฝันเห็นเพิ่นมานั่งอยู่หนองบ่คะ
บ่คือกับเพิ่นย่างอยู่นั่นล่ะ
เพิ่นย่างนำก้นพ่อสาลี
เพิ่นย่างพวกคือยังพ่อใหญ่น่ะก็ไปหาพื้นคือไปหานั่นล่ะ
ค่ะ
ปรากฏว่าเด้หังบ่ได้ไปเอาพื้นทางไหนจักเทื่อใด
เพิ่นย่างนำก้นหรือเพิ่นย่างออกหน้า
ย่างก่อนโอ้ย่างนำก้นแหม
ย่างนำก้นคุณพ่อสาลี
พ่อใหญ่ก็ได้งวกกลับจังซี่เบิ่งอยู่
ครับ
งวกก็เบิ่งเสียหัว อีหยัง คือคนจังได๋เขาว่าคือคนก็คือผีว่าคือผีก็คือคน
อืม
ลำบากงวกก็จังซี่คือคนลำบากงวกมันคือผี
อืม
เพิ่นบอกตัวใดครับ เจ้าที่
โยเพิ่นว่าเก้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 านี่มันเก้าอีหยังก็จะว่าเพิ่นว่าเก้านั่นล่ะ
มันบอกแต่เก้า
เก้าซื่อๆแล้วเฮาสิจับหยังใส่
คำว่าเก้าเพิ่นเว้าจักเทื่อพ่อ
เพิ่นเว้าสองเทื่อนี่สองเทื่อคือสามเทื่อ
ว้ายสิบ่เป็น 990 991บ่บ่าวแอม
ครับ แม่นครับ99 ก็ได้
เพิ่นเว้าสองเทื่อนะ
99 จังซี่เนาะ
เก้าเก้านี่ล่ะเพิ่นว่า
99 96 ก็ได้หมุนขึ้นตัวหนึ่ง
ว่านี่พ่อใหญ่ก็เลยว่า เมื่อขึ้นว่า 90หรือ91เนาะหนองนี่มัน
อืม
เป็นเบื้องก็อาจจะเป็น00จังซี่นะ
ครับ
บาดนี้หนองนี่คันแปลว่าเอิ้นหนองหนองก็หนึ่งแม่นบ่
90หรือว่า 91
อืม
มันเป็น เบื้องมันเกิงจังซี่ก็สิเป็น0บ่จังว่านั่นน่ะ
ครับ
สิเป็นคันบ่99ก็0919
ครับ
เอากันสามตัวเขาจะเอาตัวใดใส่ซั่นพ่อ
เพราะว่า 3ตัวนี่คือจะจับ3ใส่นะ
จับ390 391จังซี่บ่
3พ่อใหญ่น่ะคิดว่านี่มัน309หรือ319ไปจังซั่นนะ
อ๋อ
คัน99นี่ก็มันสิเป็น2ตัวเท่านั้นล่ะคันหาจับใส่บ่ได้
อืม ครับ
เพราะว่ามัน
อ๋อ
ผันเกี่ยวจังซี่นะกับเพิ่นน่ะเพิ่นก็
ครับ
เก้าเก้านำบ่
มีก็99ตัวเพิ่นว่าตัวเนาะ
ก็เพิ่นว่าเก่าๆ
แล้วเพิ่นว่าน้องคนคือยังเพิ่นท้องคน99 99เพิ่นว่านะ
เก้าเก้า 90 91
อืม
บ้าน99 99จักเก้าหยังบ้านพ่อใหญ่ก็ห้วยมีแต่เก้าตัวเดียวว่ามันสิมีตัวเดียวบ่เก้าว่ะก็เลยมานอนคิดเบิ่งว่าจับเอาศูนย์นี่ล่ะใส่ว่า เพราะว่าหนองมันบักเป็นเวิ้งบักใหญ่มันเกิดมุ่นมันเกิงได้หนองก็ได้
อืม ครับผม อืม
ว่าก็หนองกับภาษาหนองมันเขาก็เอิ้นว่าหนึ่งก็ได้นะ
อืม
แล้วพ่อใหญ่ได้สิตีใส่1909
มันก็เป็นจริงในบ่าวแอมคันหม้องใดแต่เก่าแต่แก่เพิ่นมีวัดมีอันนี้มันก็จะมีศีลมีโบสถ์แม่นบ่ล่ะเนาะ
มีวัดเก่าวัดแก่แต่ก่อน
แม่นๆๆครับ
พอมัน ฤดูกาลผ่านไปเรื่อยๆเพิ่นก็จะเป็นวัดร้างวัดหยังบัดนี้แต่
เออ
ครับ
ว่าสิ่งลี้ลับก็ยังอยู่หั่น
แม่นครับ
จังซี่นะ
ครับ
คือหนองน้ำนี่มันก็บ่สามารถสิลบเลือนได้เด้
ครับ
มันก็ยังมีหนองน้ำมีหยังที่ให้เห็น
อยู่หันคือเก่าครับ
แต่ว่าพวกเป็นสิมเป็นหยังอาจจะหายไปแต่ว่าความลี้ลับความอีหยังจังซี่มัน
ม่วน
ยังขังอยู่หั่น
ครับ แม่น
เก่าๆมันก็บ่ค่อยเห็นคือแต่เก่าแต่ก่อนเพิ่นว่า ผู้เฒ่าเพิ่นว่าปรากฏตัวให้เห็นเลยเด้
อ๋อถ้า3ตัวนี่คุณพ่อซาลี่นี่สิมักเป็น309หรือว่า319ประมาณนี้
แม่น
เพราะว่าบวกหนองนี่มันกลม บางคนก็ชาวบ้านเพิ่นว่าคันว่าหนองนี่ก็เป็น 1 ตามจริงมันกลมๆมันก็เป็น0ได้
หนึ่ง ถือเป็น เออ
มันบ่ได้เป็นสี่เหลี่ยมคือสมัยกูมือเนาะ
เออ
อ่ะครับผม แต่ว่าคันเป็น309 301นี่คุณพ่อซาลี่นี่สิมักตัวใดหลายกว่ากัน
มัก309
มัก309หลายกว่าแม่นบ่เอาวงกลมให้ในแอดมินเฮา
309 ครับ ครับ
วงกลมให้ 309เด้อครับท่านผู้ชม
309 ครับ
มันก็ตรงเป๊ะได้เนาะบ่าวแอมเนาะเพราะว่าหนองเนาะ
ครับแม่นครับแม่น แม่นครับพ่อเทือง
หนองก็กลมอุดหลูดเนาะ อ่ะ
อ่ะถือเลยครับแคปหน้าจอครับ
ครับผม แคปหน้าจอไปเบิ่งเด้อครับผมนี่
ให้คุณพ่อสาลีถือนะคะ
เบิ่งครับผม มันบ่แน่ครับเพราะว่าสิ่งนั้นเป็นสิ่งลี้ลับเป็นหม่องสถานที่ศักดิ์สิทธิ์แต่เก่าแต่แก่ก็จะมีสิ่งลี้ลับเพิ่นปกปักรักษาอยู่หั่นคือคุณพ่อชาลีว่านั่นล่ะเพิ่นอาจจะมาให้โชคให้ลาภก็ได้ครับผม309หรือว่า 19ตาสามถ้าสองตัวก็จะมี990919เนาะไผมักตัวใดชุดใดกะ แคปหน้าจอไปเบิ่งครับผมมักค่อยจัดคัดให้เบิ่งเพื่อความสนุกสนานเนาะพอเที่ยงเองกับทีมงานกับมาติดตามให้แค่เป็นแนวทางของสลากกินแบ่งรัฐบาลหรือว่าแนวทางของวันที่1 กุมภาพันธ์68ครับผมให้ทุกท่านโชคดีโชคหมานร่ำรวยเงินทองกันสุขสุขคนคลิปนี้พอเที่ยงขอตัวลาไปก่อนพอกันใหม่คลิปหน้าแต่ว่าจะฝากไปใส่ครับท่านผู้ชมพอเที่ยงมีของดีมาฝากพี่ตอนน้องเป็นสีผึ้งน้องช้างขอบคุณคุณพ่อซาลีหลายๆครับผมขอบคุณหลายๆครับ
ขอบคุณครับ
สีเผิงน้องสร้างพุทธคุณในด้านเมตตามหาเสน่ห์เมตตามหานิยมค้าขายเรียกเงินเรียกทรัพย์หรือว่าโชคลาภตลับสีขาวจะเป็นตลับสีเผิงน้องสร้างเมื่อวานนี้พอเที่ยงเดินทางไปหาปูปูให้ตะกรุดมาในตะกรุดนี้จะเป็นเครือเขาหลงเครือเขาหลงดีแนวใดไผมีติดตนติดตัวไว้จะเกิดบารมี มียิ่งเห็นมียิ่งหักผู้ชายเห็นผู้ชายหลงหรือว่าเอาไปซอยค้าซอยขายเคยมี FC เพิ่นบูชาไปแล้วเพิ่นโทรมาบอกพอเที่ยงแต่ก่อนเบิ่งแต่เขาเจ้าขายพอเที่ยงเอ้ยว่าสั่นพอได้ไปแล้วขายของดิบขายของดีขึ้นท่านตาเห็นเอาเนาะครับผมเนาะท่านใดจะเอาไปซอยค้าซอยขายเดี๋ยวไปฟังรายละเอียดชัดๆจากปากปูได้เลยครับผม
วัตถุมงคลที่นี่สิว่า น้องสร้างเลยมีความคิดคุณ คุยกับหลวงปู่ขี่หอมหลวงปู่สมเด็จรุ่นหลวงปู่ดูหลวงปู่บุญ ว่าลูกขออนุญาต เฮ็ดน้องสร้างได้บ่เพื่อให้ลูกศิษย์ญาติโยมที่นำไปสักการะบูชาหรือนำไปจิตหานที่บ้านที่เฮือนไปบ้านที่เฮือนก็ในรถก็ดีที่เป็นสีมงคล ทำมาค้าขายก็บ่ได้ตกต่ำมีแต่สิ่งที่เพิ่มพูนขึ้นคือน้องช้าง
ครับ
สมัยก่อนเฮาบ่เข้าใจว่าช้างมีคุณ คนบ่เข้าใจสีไปเสื้อแต่ว่าน้องแมว
ครับ
น้องแมวก็ดี เขาเองของเขาในตัวของเขาเองอันนี้น้องช้างแห่งเป็นสัตว์ที่สูงกูประหลาดก็เลยบ่ความคิดคุยกับหลวงปู่ว่า ลูกหลานนี่จะขอมาทำเป็นสิริมงคลให้ชีวิตติดไปที่เหนือที่เหนือไป มันรักษาหลายอย่างก็เลยคิดว่าถ้าน้องสร้างอย่างเดียวก็คือสิ บ่ปานใดคุยกับหลวงปู่เกี่ยวว่า ไปได้หนังสร้างมาไปได้ง่าสร้างมาลูกจะว่ารถผสมต่อ ให้เพิ่มพุทธคุณขึ้นอีกเป็นสั้นเป็นสั้นเป็นนั่นก็เลยให้ญาติโยมไปลองใส่เบิงอันนี้เกิดคุณอีหลี
ครับผม ครับ
มีพุทธคุณมีโตมีอิทธิฤทธิ์มีอำนาจสามารถ บ่แม่นอวดอิทธิฤทธิ์สามารถไปหาผู้ใด ก็ขึ้นว่ากิจการดีขึ้นก็เลยได้มาเฮ็ด วัตถุตัวนี้ขึ้นมา
ครับผม
บาดนี้ในวัตถุแล้วมีน้องสร้างมีหนังสร้างมีงาสร้างแล้วเพิ่นว่าทั้งเมืองลาวเพิ่นว่าให้เอาฝากบักตูม ต้นตูมกินน้ำบักตูมกินเนื้อเฮานี่ฝากตูม
ฝาก ครับ
คือตูมพุ่ม ก็เลยเอาฝากตูมมา เอามาผสมแต่ว่าออกสีเขียวนำ
ครับ
นี่คือฝากตูม
อ๋อปากตูม
บานพ่อตาปนบ่เอาเพิ่นว่าเอาอีก ฝากย่อต้นย่อคือบุกบ้านบุกเฮือนตัวต้นย่อเอาขึ้นคือย่อนั่นฝากย่อ เอามาใส่ลงในหนวด
อืม
บ่พอแล้วเอาฝากคูนพูนบาดต้นคูนต้องเอากับฝ้าผ่าก็ไปได้ยุงเรียนนี่มานี่คือใบคูน นี่มันใบคูน
โอ้ว่าสิถามอยู่ครับหมดแล้ว <laughs> เป็นพระพุทธเป็นอีหยังครับผม
พระศิวลี
พระศิวลี
องค์มหาราบองค์เมตตามหาราบ
อื
นี่เป็น
ม
นี่แล้วมาอยู่ในร่วมของน้องสร้างหมด
ครับ
เป็นมวลสารไม้งิดำมีตำนานมากันผีกันสางกับบ่ลงอยู่ในน้องสร้างคือไม้งิ้วดำ
ครับ
เสียมาเห็ด
อืม
จะมาร่วมเป็นสุดยอดของ น้องสร้าง
ครับ
คือปลุกเสกของพุทธเบิด ตำนานอยู่ในเจ็ดตำนานเบิดปลุกเสก เชื่อสิไร108จบปลุกมาเท่าไหร่เชื่อในครูบาอาจารย์เพิ่นอธิษฐานจิตให้ คืออย่างที่ผู้ปลุกเสกผู้เริ่มแรกนี่ คือปู่ศรีอนุตตโร อายุณวันนี้102 ปีอยู่บ้านคำคาสว่างวีระวงศ์นี่ผู้ปลุกเสกให้รุ่นแรก ทายไป สองปู่รอด วัดกุดคูน ปู่รอดธรรมาทิโน นั่นเป็นผู้พิเศษผู้ที่สอง
ครับ
สามปู่เปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความยากจนให้คนมั่งมียุคจริงสว่างคือกันบรรษัทที่ดูครับ
ครับ
นี่ปู่เปลี่ยน สายนี่จะเป็นสายของปู่วิโรจน์ยัตนบนคือปู่รอดทงสีเมือง นี่มันบวกสายได้บ่าย
ครับ
เพิ่นมาจากสายบานเด้ออย่าโยมเลย ปู่รอดมาจากสายปู่รอดเป็นศิษย์สมเด็จ ปู่รุ่นสมเด็จรุ่น สมเด็จรุ่นเป็นลูกศิษย์ไปของพ่อใหญ่ที่หอมคือราชครูปูนสำเร็จนั่นแหละคือเรื่องความเป็นมา